ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาที่ศาลปู่องค์ดำของช่างจรวดครับพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง พอดีช่างจรวดเพิ่นมาลงเอาเลขครับพี่น้องมื้อนี้ ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มาเกือบบ่ทันพี่น้อง มาเกือบบ่ทันยังวะ ช่างจรวดโทรปั๊บผมมาเลยมาเกือบบ่ทันเนาะโอ้มาฮอดเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีพอดีครับพี่น้องเอา ตอนนี้เขามาอยู่ข้างในนี่เพิ่นละพี่น้อง ช่อง YouTube ต่างๆหลายแห่งครับพี่น้องมื้อนี้ 20-30 ช่องพุ่นเด้อตามเบิ่งครับพี่น้องเอา เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง สิบ่ค่อยได้เว้าหลายปานใดเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยยังดีโชคดีอยู่ ยังมาทันเนาะพี่น้องเนาะ ยังมาทันเพิ่นอยู่พี่น้องยังโชคดีอยู่ คลิปนี้ก็สิบ่ได้เว้าหลายปานใดพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนมันหลายเพิ่นเฮ็ดพิธีเดี๋ยวสิรบกวน สมาธิของอาจารย์ จะเด็ดครับพี่น้องเป็นอาจารย์เด็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดก่อน เพิ่นให้ถืก14เต็มๆครับพี่น้องงวดนี้เฮาก็มาตามด้วยกัน กับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องมาเกือบบ่ทันยังวะ คลิปนี้สิบ่ได้เว้าหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะเฮาต้องเงียบๆเพิ่นว่าเฮาต้องเงียบๆทุกคนเงียบเนาะ เอาเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องมาตามอาจารย์เด็ดในกันครับ ว่าสิได้ตัวใดเนาะงวดนี้พี่น้องวันที่1ธันวาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดพิธีสิบ่ได้เว้าหลายเด้อครับเด้อเอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องของบ่าวสิคานคลิปนี้ก็สิยาวแน่เด้อพี่น้อง
ปิดไมค์เลยนะครับ
ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่
ขออนุญาตใช้ เสียงสดๆอ๋อเสีย
พอ คุยได้อยู่นิดๆหน่อยๆครับพี่น้อง
งมาแล้วใช่ไหมครับโอ้มาแล้วโอเค
เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่น ทำพิธีหรือสวดมนต์เนาะมันก็สิเงียบไปครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิคานก็สิบ่ได้เว้าเด้ครับ
โอเคแล้วใช่ไหมครับ
เราก็มาเบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าอาจารย์เด็ดงวดก่อนเข้าเต็มๆครับพี่น้อง 14
เสียงอ๋อโอเคแล้วนะครับ อ่ะรวยด้วยกันทุกคนรวยด้วยกันนะครับ
เราก็มาตามด้วยกัน
สาธุสาธุสาธุ
กับบ่าวเชียงคานอีกเนาะ
รวยด้วยกัน
พอดีผมเองมาเกือบบ่ทันครับพี่น้อง สร้างจรวดโทรปรับผมฟ้าวมาเลย ปานนั้นเกือบบ่ทันครับพี่น้องมาฮอดกำลังเฮ็ดพิธีพอดี
โยน หาโยนไม้ถิ่มให้ผมเนี่ย โยนถิ่มข้างนอกนะครับ
มื้อนี้มีหนังพร้อมเลยพี่น้องเพิ่นเอาหนังมาฉลองเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับ
<laughs>
ว่าอาจารย์เด็ดสิได้ตัว้
โอ
ใด
FC ผมเสียงบ่ได้เลยเพิ่นว่า
เอาพี่น้องเฮ็ดพิธีแล้วเงียบก่อนเด้อเงียบก่อน
แสดง
ก็สิเว้าเท่านี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้
ว่าเสียงไม่ได้นะครับอ่ะเงียบนะครับคุณผู้ชม
ตามด้วยกันเรื่อยๆว่าสิได้ตัวใด อาจารย์เด็ดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดรายละเอียดไปหมดเลยสิยาวแหน่เอา กดเบิ่งเบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง เอามารวยๆในกันครับพี่น้องรวยในกัน เบิ่งให้จบเด้อ คลิปยาวแน่ล่ะ คิดว่าสถานการณ์น่าสิยาวอยู่คลิปนี้ครับพี่น้องครับ
ขอหลักหน่วยก่อน
รอ3ตัวจ้ารอ3ตัวครับ
พี่น้อง เพิ่นให้มาแล้ว3งวดติดๆเด้ครับพี่น้องนี่เราต้องตามให้จบในกันเด้อ
แม่นครับเพราะว่าไปไทยไปบ่ได้เนาะ
ครับ
มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องให้เข้า 3งวดตรง
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ เอาให้เบิ่งคือเก่านะครับ
ครับ
ๆครับพี่น้องเราอาจารย์เด็ดเนาะ
รออย่างเดียวเนาะ
เข้า3งวดแล้วพี่น้องตรงๆเลยเดะเราต้องตาม เบิ่งให้จบเด้อครับพี่น้องคลิป เพื่อได้โชคได้ชัยในเพิ่นเนาะพี่น้องเรา อาจารย์เด็ดให้มาแล้ว3งวดตรงๆ เราก็มาตามงวดนี้ล่ะพี่น้องตามอีกว่าสิเข้าบ่งวดที่4ครับพี่น้องของอาจารย์เด็ดเนาะก็เบิ่งด้วยกันเด้อ
มาด้วย ขอปฏิเสธเด้อสำหรับ
เว้าแรงบ่ได้พี่น้องเว้าแรงบ่ได้เนาะคนหลายแรง
ขออนุญาตนะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับ
ย้านรบกวน ช่องอื่นนำครับพี่น้อง ว่า YouTube หลายแรงครับมื้อนี้เนาะ โอ้ยมาเกือบบ่ทันพี่น้องยังว่ามันยังโชคดีอยู่
เลขอะไรเนาะพี่น้องคือเป็นมอๆแท้เนาะบาด
มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เพราะว่ามันมาเกือบบ่ทันเนาะ โอ้ยฟ้าวจนว่าครับพี่น้องเราเอ้าเบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนำแหน่
จานเล็งแล้วครับเอาเสร็จแล้ว
ดับแล้วครับ
ได้แล้วครับดับแล้วนะครับคุณผู้ชมหลัก
ดับแล้วนะครับ หลักสิบนะครับหลักสิบ
10 ได้แล้วชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เลขสามครับเลขสาม
เลขหยังกะอยู่ในใจพี่น้องเด้
น่าจะเป็นสาม แต่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอดู
อ ผู้บางคนก็ยิ้มจนแขวบ่หุบพุ่นน่ะเลขตรงใจเนี่ย
หลักร้อยนะครับพี่น้องรอดูหลักร้อยนะครับ
ยิ้มจนแขวบ่หุบ
รอดูหลักร้อย
อ้าวตรงใจเพิ่นคักเนาะ
ต่อไปจะเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วก็รอฟังว่าอาจารย์จะบอกว่าเป็นตัวไหนอย่างไรอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ได้แล้ว อยู่ในใจอยู่ในใจเสมอ
ตอนนี้เรายังเข้าไปไม่ได้
เอา ลุยต่อ
จุดแล้วนะครับจุดแล้วนะครับ
เอาสาธุต่อนะครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นหลัก
หลักร้อย
ร้อย
ต่อไปหลักร้อย
ต่อไปหลักร้อยครับพี่น้อง
ตัวที่สาม
สาธุเด้อต่อไปหลักร้อยครับ
ไอโฟน กดไลค์กดแชร์รัวๆครับ กดแชร์แชร์แชร์ไปแชร์ไปครับกดรัวๆกดรูปหัวใจกดแชร์กดไลค์
รัวเข้ามารัวรัวรัวเข้ามาครับ สาธุสาธุเป็นหลักร้อยแล้วเด้อ
นะครับ กดรัวๆกันมาเลยนะครับ จะเฝ้าไปใส่เด้อพี่น้อง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ถ้าพระท่านได้กินข้าวแอดกับพระท่านได้กินคือกันพี่น้อง อยู่เป็นหมู่กันก่อนนะครับ
อยู่ด้วยกันนะครับหลักร้อยเนาะ
ครับ
หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
แอดเดินทางมาจังหวัดจากบุรีรัมย์นะครับ มาที่สุรินทร์นะครับมื้อนี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้องต้องนอนอยู่สุรินทร์นี่แหละ มื้ออื่นจังสิได้กลับเนาะ
เห็นเป็นเลขอย่างเนาะนะครับคอมเมนต์
ท่านผู้ชมนี่บ่ได้เดินทางมายากเบิ่งสดๆอยู่ตอนนี้อย่าเฝ้าไปไสพี่น้องอย่าเฝ้าไปไสนอนเบิ่งอยู่บ้านสบายๆ
มาว่าเบิ่ง
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับ
แม่นไผล่ะนี่
โอ้โห
บ่ฮู้
เอามาแล้วครับหลัก
หลักร้อย
หลักร้อยนะครับหลักร้อย
ร้อยนะครับ ไปนำกันนะครับว่า อาจารย์
หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยนี่ตัวใดเนาะ มาเร็วคือกันนะครับผู้ติดตาม
อย่าลืมว่า3งวดติดเนาะแต่ยังบ่ได้เดินทางมานะครับ งวดนี้งวดที่4นะครับ
อยู่นะครับเบิ่งอยู่กับ
ถ้าเขา
แช่ให้ครับญาติพี่น้อง
งวดหน้า งวดที่5
นะครับ
ปึ๊บ
เอ้าดับแล้วครับ
มาเร็ว
นะครับ
มาเร็วครับพี่น้องหลักร้อยมาเร็วแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เสร็จแล้วนะครับ
อาจารย์สรุปนะครับรออาจารย์สรุปนะครับ FC คงสิเห็นคือผมแหละเนาะ
ยังบ่ทันได้บอกว่าเป็นตัวใด
ว่าเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยแล้วครับ
แต่ตามสายตาเอ็ดมินนะ130
ถือใจครับเนาะยิ้มเขียวบุหุบเลยเนาะพี่น้องทั้งหลังเนาะ
ตรงกับเลขเพิ่นบ่
ตรงกับเลขเพิ่นฝันเมื่อคืน
มาหลายๆ
ตรงกับเลขเมื่อคืน
เดี๋ยวก็เอ็ดมินเห็น130เอ็ดมินเห็น130ก็อาจารย์จะ
เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้เนาะ
ให้ ว่าเป็นตัวใดเนาะแต่ตามสายตา
ต่อไปเลข2โต้เด้อ
เข้าไปโต้
2โต้เด้อ
ต่อไป2ตัวบ่
2โต้
2ตัวกับ2ตัว
ครับ2โต้เลข2โต้ครับ
มี2ตัวอีกนะครับ อาจารย์จะ ทำพิธีต่อเลยนะครับ
ได้สามโต้แล้วครับ
แดงจริงๆเลยครับ อันนี้ก็ถือโทรศัพท์ขึ้นบนนี่นะครับท่านผู้ชมครับกราบขออภัยเด้อทางเพจ
โอ้ขอบคุณพี่น้องผม FC ที่เหนียวแน่น
พี่น้องเข้ามา
3,000
เจ็ด
คนสุรินทร์ทีวีมี FC แน่น
คนสุรินทร์ทีวีมี FC เนืองแน่น
บ่าวอีสานทิดแกน
บ่าวอีสานทิดแกน
เนืองแน่นด้วย FC
เนืองแน่นด้วย FC
เจ้าจะว่าบ่มีเลย เอาบ่เดี๋ยวนี้ผมก็บอกกันนะครับ
โอ้ FC ผม
โอ้
FC 3,000
มาเยอะเลย
3,500แล้วครับ
คนไล่สดยูทูบแต่ว่า
โอ้
ไล่สด
FC ผมมาเยอะๆครับมาเยอะ
ๆรอเบิ่งคลิป แค่นึงก็ได้
ๆเอ้ามาเริ่มเริ่มมา
จุดแล้วมัวแต่บอกกัน สองตัวนะครับสองตัว ตัวได้ไปเลยตอนนี้รอลุ้นสองตัวเลยพี่น้อง
ผมลุ้นที่ FC ผมจะเข้ามา 4,000 นะครับ ตอนนี้ผมลุ้น FC ผมสิเข้ามา 4,000
โอ้ FC เป็นหลายเถอะ
หลายครับ FC
ง่ายมาทางบ่าวอีสานที่เก่งแน่ก็ได้เด้อ
FC คนสุรินทร์หลายแห้งนะ หลายครับเหนียวแน่น
ไล่กันสดๆอากาศเริ่มหนาวเย็นพี่น้อง
หนีจากพ่อใหญ่ที่ไปอยู่ คนสุรินทร์หมด
บ่
สัญญาณเน็ตบ่ดี
คนสุรินทร์มานำบ่มื้อนี้
แม่นนะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่แถวนั้นแหละ เอาละ
เข้าทาง
ดับแล้วครับได้แล้วตัวเลขนะครับ
ตัวแรกของสองตัวนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นหลักหน่วย
ตัวแรก
สองตัวหลักหน่วยนะครับ
เข้าทางเข้าทาง
พี่น้อง อาจารย์หยิบแล้วเลขอย่างน้อบาดนี้เดี๋ยวค่อยเบิ่งเทื่อเดียวพี่น้องเพราะว่าเขาไปไทยบ่ได้เนาะ
แล้ว
เขาไปในพื้นที่ของเพิ่น พี่น้องก็มาหลายนะครับ
หือเข้าหยังเกาะเลขหยังเกาะครับ เลขเก้าอ๋อเพิ่นว่าเลขเก้าเพิ่นว่า
เลขอะไร เพิ่นว่าเลขเก้าบ่
บ่ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้เนาะเดี๋ยวอาจารย์สิสรุปให้อีกเทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้ สรุปสุดท้าย เหลืออีกตัวเดียวครับพี่น้อง
อาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
เหลืออีกตัวเดียวนะครับ
ตัวที่สองของเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไลฟ์สดมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วโอ้พี่น้อง เรื่องแน่น
พี่น้อง
ตัวที่
แล้ว FC ครับ
บ่ขี้คร้านเบิ่งเลยบ่เอาเวลามาเบิ่งการไลฟ์สดอยู่
สองนะครับ สองตัว
หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆเด้อ
เลขท้ายสองตัวนะครับ ได้ไปแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวจังไรก็รออาจารย์สรุปอีกแค่นึงนะครับ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เข้า ไหน
หัวใจมาเยอะๆ อยู่นี่งวดที่แล้วมีคนได้หลายๆเลย
ได้เป็นแสนนะที่เพิ่นว่า
เป็นแสนครับ เป็นแสนงวดที่แล้ว
เพราะว่าเพิ่นถือว่า
หลายงวดแล้ว
งวดแรก นี่ก็สิบ่ปานใดเนาะ
เพิ่นมีทุนเด้เพิ่นมีทุน
งวดแรกก็สิบ่ปานใด
ครับ
แต่งวดสองงวดสามมานี่ได้หนัก
หนัก งวดต่อไปสิปังแฮงครับ
งวดนี้ก็ จังใดก็ จะเข้าไปใส่เนาะพี่น้องเข้ามาแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันให้จบคลิป
อยู่ด้วยกันให้จบนะครับ
ใครดูด้วยกันจบคลิปนี้รวยทุกคน
เอาละได้แล้วครับ
เอาละ
ครับเอาได้แล้ว
ได้แล้วครับ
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 ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
ตัวสุดท้าย
สองตัว
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงก่อนคันซูมมาภาพก็สิสั่น
ผมบ่ขออนุญาตซูมหรอกเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจารย์สรุปให้ทีเดียวเลยเนาะ
บ่ฮู้ว่าเป็นเลขหยังเดี๋ยวรออาจารย์สรุปนะครับ
ให้อาจารย์สรุปให้หมู่เฮาเลย ทีเดียวเลยนะครับ
ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดทางเพจตอนนี้นะครับดูก่อนได้ก่อนจริงๆเลยนะครับ
อาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วครับ
อย่าเฝ้าไปใส่ได้พี่น้องแล้วแล้วครับตัวเลขได้ครบแล้ว3ตัว2ตัว
เอากราบพระครับพี่น้อง
ได้ตัวเลขแล้วเพิ่นก็
เอมิสาธุสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังรัมสสามิสาธุภควโต สังฆังรัมมามิสาธุพี่น้อง
สังฆังนามามิ ไหว้พระ
ไหว้พระแล้วครับ สาธุ สาธุ หัวใจรัวๆมาครับ สาธุ สาธุครับ สาธุ ผมรุ่นพี่น้อง 4,000 ท่านนะนี่รุ่นยังลุ้น ให้ถึง 4,000 ท่านนะครับ มาเร็วมาเร็ว สาธุ สาธุครับพี่ชม FC ชมคลิปนี้พิมพ์สาธุกันด้วยนะครับ สาธุ ขอสามโต้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่ง ไลฟ์สดมื้อนี้แล้วก็เบิ่งย้อนหลังก็ขอให้ติดตาม
เงินค่าเกี่ยวข้าวก็ให้ได้ในงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มีโชคมีลาภนำกันเด้อนะครับพี่น้องป้องปาย
สิได้ใส่หนี้ธ.ก.ส.พร้อมเด้
ใส่หนี้ธ.ก.ส.พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสาธุ สาธุมาเยอะๆนะครับ FC เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ช่างเขาไปแกะเลยครับ
โทษโทษด้วยครับ
เดี๋ยว
ที่สมุดแล้วโทษโทษโทษครับ
ครับ ได้ครับได้ขอดูก่อน
โทษโทษโทษ
เป็นทาง ตัวเลขนะอยู่บ่ทันไหนของเพิ่งนี่
รู้สึก ประกาศนี้
กำลังผูกสายสิญจน์เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะ สรุปให้ฟังนะครับ3ตัว2ตัวได้ตัวไหน
ไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรออาจารย์ก่อน ครับ เดี๋ยวค่อยโค้งสุดท้าย
รออาจารย์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เด้อ
เดี๋ยวเอาเสื้อเต็มกล้องก่อนโปรโมท หันหลังหันหลัง เสื้อของวิสมุทรออกบ่อย
บอกขออีกก็ได้ครับ
คนสุรินทร์นะ
คนสุรินทร์ทีวีมี FC เนืองแน่น เอาด้วยเอาด้วย หันหลังก่อน มานี่
เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ
อ่ะ โปรโมทเสื้อโปรโมทเสื้อก่อน
เอาเลย
สาธุ
ครับท่านผู้ชมนะครับรอลุ้นนะครับว่าตัวเลข
เอาน้ำมนต์นั้นเอาไปอาบเด้อ
ตัวเลขที่อาจารย์เขียนให้นะครับ
ได้แล้ว
สนใจกับท่านผู้ชมที่ เบิ่งบอกเนาะนะครับก็ รอแป๊บนึง
รอสักครู่ อาจารย์กำลังจะให้เลขเด็ด อาจารย์จะเด็ด
โอเคแล้วนี่
อาจารย์
รอลุ้น อาจารย์จะประกาศตัวไหนแล้วจะถ่าย
มีพวงมาลัยมาเด้อ
ตัวเลขที่อาจารย์ได้นะครับ
เป็นที่ขายพวงมาลัยนะครับ
หืม
เตรียมแคปเลยนะไม่เตรียม
ไปเบิ่งดูในถาดก่อนเนาะ
ไปหาคนตั้นแล้วครับ เหมือนผมเมื่อกี้เลยวิ่งไปหาเนี่ย
พี่น้องเด้อเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้สุกคนเด้อ
อาจารย์เขียนให้ก็ฟังผมเอาก็ได้เด้อ เดี๋ยวสิเอิญให้ดัง
รออาจารย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอกันเด้อ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะครับ
ๆจะตีโจทย์เหมือนที่คนตีกันไว้หรือเปล่า นะครับ
อาจารย์เขียนให้แล้วนะครับ FC นะครับพิมพ์เข้ามาสาธุสาธุ1 ธันวา
1 ธันวานะครับ อาจารย์จะได้ลงผมหรือเปล่า
1 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ
เลขนั่น เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เล็ง
ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้ออย่างเด้อ1 ธันวานะครับ1 ธันวาอาจารย์จะเขียนให้ครับ
ได้ตัวไหน
แค่แล้วเมื่อกี้เขียน1 ธันวานะครับ ตอนนี้อาจารย์เสด็จกำลังดูว่า
เป็นเลข7หรือเปล่า
ให้นะครับที่เนี่ย FC เห็นตัวไหนเป็นอย่างไรลอง
ลิงไซส์เลยอ่ะ
เพื่อดีใจ
แล้วครับขีดแล้วนะครับ
ไม่ซื้อขอได้
9 19พี่น้อง
19แล้ว
1 7 19 17
ล่างล่างล่างเด้อ19 17พ่อแม่พี่น้อง
1917นะครับ FC นะฮะ
917
1917เด้อ พิมพ์19แล้วก็17ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ930 9306 30 930 630 แล้วก็ 1917 ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ FC ยังอยู่นะครับ อย่าหนีกันไปไหนนะครับ
19แล้วก็
ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
นะครับ
อย่าหนีกันไปไหนนะครับ จนกว่าจะ อาจารย์จะลุกนะครับ จนกว่าอาจารย์จะลุกนะครับ อยู่ด้วยกันนะฮะ FC นะครับ ยังอยู่ด้วยกันนะครับ จนกว่าอาจารย์จะลุกนะครับ ว่าอาจารย์จะมีเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงยันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงยันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกัน ใครจะอันนั้น เอาวัตถุมงคลอะไรนะครับ ให้โทรมาหาทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ 1917 นะครับ เดี๋ยวอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับ FC อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ อย่าไปไหนนะครับ FC อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ขอ อยู่ด้วยกันก่อนจนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จนะครับ เดี๋ยวสักครู่อาจารย์จะลงยันให้นะครับว่าเลขอะไรเนาะ ลงยันเสร็จนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงยันก่อนเด้ออาจารย์บน
หมุนไปทางคุณเนี่ย หันมาทางพี่นี่
ยัน ลงยันนะ
อาจารย์ลงยันนะครับ
ว่าเป็นอย่างน้อง
เดี๋ยวให้อาจารย์ลงยันก่อนนะครับ FC อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันรออีกแผ่นหนึ่งนะครับ จนกว่าจะลงยันเสร็จนะครับ FC อย่าหนีไปไหนนะครับ อย่าหนีกันไปไหนนะครับ ยังอยู่นะครับ FC ยังอยู่นะครับ
อะไรยังอยู่
ใครอยู่ด้วยกันก็ขอให้มีโชคมีลาภอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
อาจารย์เขียนให้ดูใหม่อ่ะ
จนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จนะครับ
คนมันเยอะนะครับดูไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเขียนให้ดูไหม
จนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จเด้อสาธุด้วย พิมพ์สาธุด้วยนะครับ ให้อาจารย์ลงยันเสร็จก่อนนะครับ อยู่ด้วยกัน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 ให้จบคลิปเด้อ
93ตัดจาก 3ตัวนะครับ
ครับ 63อาจารย์แกะตัวเลขอยู่นะครับ FC ตอนนี้ยังแกะตัวเลขอยู่นะครับ
อาจารย์ตัดออกมาให้
ดู
แกะตามที่อยู่ในถาดเด้อพี่น้อง
ด้วยกันให้จบคลิปนะครับ อาจารย์เริ่มแกะตัวเลขแล้วนะครับ
กันว่าจะเข้าหรือบ่เข้านะครับเพิ่นจดไว้นะครับถ้าบ่มัก ถ้ามักก็จัดเลยครับ มีแต่ปักจัดก่อนนะครับ
เดี๋ยวกัน
มีแต่
ต้อง
ยังแกะอยู่นะครับ
เบิ่งสิบ่ได้
FC 3งวดติดบ่ธรรมดานะครับ FC 3งวดติด3งวดซ้อนไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่า
ตอนนี้ก็ อาจารย์กำลังสรุปเลขอยู่ครับพี่น้อง
ซ้อน
เนาะ เราก็รอเบิ่งในกันตัวใดแน่เนาะให้เพิ่นสรุปก่อนพี่น้องเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบ
อาจารย์แยกให้แล้วก็จะลงยันให้นะครับ
ก็อาจารย์กำลังสรุปเลขอยู่ครับพี่น้อง
อาจารย์แยกให้แล้วก็จะ
บางเทื่อกล้องก็สิไวๆแน่
ยันให้นะครับอย่าหนีไปไหนเด้อ
ว่าเดเข้าเดออกครับพี่น้องเนาะ
ขอร้อง FC ครับอย่าหนีไปไหนเนาะ
ดึงเข้าดึงออก บางเทื่อ
เพราะว่า
เพราะว่าช่อง YouTube ต่างๆหลายแฮงว่าช่อง
ถ้าหนี
YouTube
จะพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ
มาหลายแฮงครับพี่น้อง
ห้ามหนีนะครับ
แต่ละช่องเนาะ กำลังเฮ็ดคลิปกัน
ห้ามหนีอยู่ด้วยกันนะครับ FC
บางเทื่อไว้ได้ถ่ายก็เดเข้าเดออกมันอาจสิบ่ค่อยชัดเท่าใดพี่น้อง
ตอนนี้กำลังลงยันอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังสรุปตัวเลขอยู่ครับ
พิมพ์สาธุสาธุด้วยนะครับ
รอลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง
พิมพ์สาธุสาธุทุกคน
เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
พิมพ์เข้ามาเยอะๆพิมพ์นะครับตอนนี้อาจารย์ลงยันอยู่นะครับ
30
ทาง FC ทางแอดมินนะครับไม่อยากให้
93 60ครับพี่น้อง 63
ทาง FC ผมนะครับหนีไปไหนนะครับอยากให้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ดู
63 30
จุกคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ
93 63 60ครับพี่น้องเนาะ
ดูให้จบนะครับห้ามหนีไปไหนนะครับเพราะว่าจะพลาด
ตอนนี้อาจารย์กำลังสรุปตัวเลขครับพี่น้อง
ทีเด็ดนะครับจะพลาดเลขเด็ด
เบิ่งให้จบเด้อครับเด้อ
สาธุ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 
เบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง กล้องก็เดเข้าเดออกอาจสิบ่ค่อยชัดเท่าใดเนาะ โอ้ยังบุญยังมีอยู่พี่น้องมาเกือบบ่ทันเนาะ ถือว่าบุญยังมีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามาเกือบบ่ทันยังว่าโอ้ยแย่เลย
ยันแล้วนะครับ
เราก็รอเบิ่งอาจารย์เพิ่นสิสรุปเลข
ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาชมกันทั้งหมด
เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเขียนอยู่
4,000 ท่านนะครับ
รอเพิ่นสรุปอีกรอบนึงครับ
นี่อันนี้มาให้ผมก่อนเดี๋ยวค่อยอันไหนครับผม
เพื่อความชัดเจนเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณญาณได้พี่น้อง
แม่นบ่
เราก็รอเบิ่งอาจารย์สรุปรอบนึงเนาะเราก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ลาก่อนให้อาจารย์
จอมทองของเบาซึ่งข้าน
ลาก่อนก็ได้
FC หลายอีหลีล่ะพี่น้องก็มาเต็มเลยครับพี่น้องเบิ่งหนังพร้อมครับ นะเบิ่งในกันเรื่อยๆครับเบาซึ่งข้านครับพี่น้องครับ
เป็นเพื่อเป็นแนวทางในเทื่อนี้เนาะก็คือเลข30 93 63แล้วก็60นะครับส่วนเลข3ตัวคือ930แล้วก็630แล้วก็19แล้วก็17เนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับ FC